นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายองุ่นไร้เมล็ดมาแล้วคร
นี่คือสปอตตัวอัย่างจาก
บองุ่นแม่มดไร้เมล็ดเขียวกรอบหวานเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนำเข้าจากต่างประเทศสดสดสะอาดปลอดภัยเชิญครับเชิญครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดากกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายองุ่นจำหน่ายขายองุ่นไร้เมล็ดมาแล้วครับองุ่นแม่มดไร้เมล็ดเขียวกรอบหวานเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนำเข้าจากต่างประเทศสดสดสะอาดปลอดภัยเชิญครับเชิญครับยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายองุ่นไร้เมล็ดได้เลยนะครับ
เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง